สบเหตุการณ์อย่างแน่ ตั้งแต่บวชเข้ามา นั่น สิ่งเหล่านี้กับครูบาอาจารย์ท่านอยากให้เราเลี่ยงประวัติเพราะเป็นมาเทศได้เยอะนี่ มาเว้ากับพี่กับน้องกับญาติกับโยม เออเทศก็จะเป็นตัวใดดอกเทศก็จะเอาปากเว้าคือกันนี่แหละคือ แต่ว่าความจริงอาตมาก็เป็นนักเทศนักธรรมเนาะ อืมบ่เคยใครจะขึ้นสมาธิ เมื่อนี้ก็ยังอายอยู่ เพราะว่าคุณงามความดีโตก็ยังบ่ทัน สามารถที่จะขึ้นมาธรรมาส แต่นี่ครูบาอาจารย์ก็เลยปวนปั่น อยากให้มาอธิบายเรื่อง ฝันไปในครั้งหนึ่ง ตอนที่ฝันนี่เป็นเหตุใด เก่าใหม่คือเป็นของเก่าเบาเก่าคือเป็นของใหม่ มันนานปีละ เออบ่แม่นธรรมดาหน่อยบ่แม่นหน่อยๆปี อ่าที่ที่ฝันไป แต่ฝันตัวนี้ก็ยังจื้อได้อยู่ พอมันมี เหตุที่จะให้จื้อได้ คนที่เกิดใหม่ใหญ่หลังนี่ก็คงสิบ่รู้จักประวัติ เออแต่คนที่แก่แน่อายุห้าสิบหกสิบไปแล้ว ก็ คงสิพ่อ รู้จักต้นปลายสาเหตุ เพื่อในครั้งนั้น อืมเมืองไทยเฮานี่มี อันตรายอันมหาศาล และมนุษย์ก็ตายหลายมหาหลาย เออ ตายบ่เป็นหน่อย ตายเพราะอย่าง ตายเพราะความโกรธความโลภความหลงของกันนะครับ ตายเพราะอิจฉาพยาบาทกัน เออตายเพราะขาฟันลั่นแทงกัน เพราะว่าบ่แก้ปัญหาได้ ต่างคนก็ต่างว่า เราเป็นคนถูก ต่างคนก็ต่างว่าบุคคลผู้นั้นเป็นคนผิด เออถ้ามีผิดมีถูกอยู่แล้วก็ต้องฆ่ากัน เออมนุษย์เรา ถ้าบ่มีผิดมีถูกอยู่แล้วบ่บ่มีได้ฆ่ากัน เพื่อเรานั่งอยู่สบายสบายสบาย ไปผิดกับคนผู้อื่นผู้อื่นก็บ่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 ผิดกับพวกบ่มาผิดกับเรา ก็เลยบ่มีปัญหาต่อกัน ถ้าต่างคนก็ต่างมีปัญหาต่อกันก็ต้องได้ผิดกัน คนนั้นก็มีความอิจฉาผู้นี้ก็มีความอิจฉา พูดง่ายๆก็คือหมอมวยของเรา เมื่อฝึกหัดมวยได้แล้วก็อยาก ทดลองกำลังของตัวเอง อยากเตะอยากต่อยกันนะวันทอง อันนี้ความโกรธก็คือกัน ถ้ามันมีอยู่ในหัวใจมนุษย์เราก็จะเตะอยากต่อยกัน อยากทำลายอิจฉาพยาบาทกัน อันนี้เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเรา บ่ได้มองมองไกลดอก ค่อยเบิ่งแต่แต่มันสิเกิดขึ้นจากหัวใจเฮาเท่านั้นความชั่ว บ่ได้ไปเบิ่งเหมือนอื่นเมืองไกล บ่ได้ไปเบิ่งน้ำพี่น้ำน้องน้ำหมู่น้ำพวกดอก เบิ่งอยู่ที่หัวใจของเรา ความชั่วมันจะเกิดขึ้นมาก็ดี อืมมันอยากลัก มันสิเป็นขี้กบฏคดเหี่ยวก็ขึ้นมาจากหัน เออ อ่าตัวขี้กบฏคดเหี่ยวขึ้นมาจากหัวใจเรา ฉะนั้น อาตมาก็สิเล่าเรื่องประวัตินี่ให้ฟังหน่อยก่อน บางคนทำบุญในทานมาแล้วก็สิอยากรู้จักว่าที่เป็นบุญเป็นบาปจริงๆหมดว่าที่นี่อานิสงส์บ่การกระทำคุณงามความดีมาก อาตมาก็สิได้ เล่าประวัติให้ฟังจักหน่อยจักสิเป็นจริงหรือบ่เป็นจริง ก็สิเว้าตามกลัวมันสิเป็นเป็นมา เพราะครั้งนั้น บ้านเมืองของเราก็เดือดร้อน เป็นเกิดแดงเบิด เพราะว่าตั้งแต่แดง มนุษย์เป็นเพี้ยนล่มเพี้ยนตายกับเรานี่ก็ ฆ่าฟันลั่นแท่งกันตายมหาศาล ก็เป็นตายหน่อย อย่างพูดง่ายๆพวกอยู่ในกรุงเทพกรุงไทย จะมาภาคอีสานเรานี่กลัว กลัวแสนกลัว ว่า ทางอีสานนี่ มีแต่คอมมิวนิสต์เบิดไปซะ อืมพอสามารถที่มาใกล้ได้ ย่านกลัวพวกคอมมิวนิสต์ ตอนนั้นก็เลย เออภาคเราก็มีการเดือดร้อนฆ่าฟันลั่นแทงกัน อ่าสิ่งบ่เคยเกิดมีก็เกิดมี สิ่งบ่เคยตายก็ตาย เป็น อ่าน่องเลือดอยู่เต็มแผ่นดิน ในครั้งนั้น เหตุนั้น ที่มันเกิดขึ้นมากับ อาตมาก็ไปตอนนั้นอาตมาไปอยู่ อ่าก็ตอนอ่าพอดีไปอยู่อำเภออ่าอำเภอคำสะอี บ้านห้วยทราย ตอนนั้นก็อยู่น้ำกันกับหลวงปู่มหาเฮานี่แหละ หลวงตามหาบัวเฮานี่ หลังจากนั้นเพิ่นก็โยกย้ายออกมา อาตมาก็ อ่าก็ยังตกค้างอยู่ในเขตนั้น บ้านห้วยทรายอำเภอคำสะอี อ่าพี่น้องเฮาผู้เคยผ่านไปทางนั้น บ้านห้วยทรายอยู่หม่องใด คือวัดหลวงปู่จาม หลวงปู่จามเฮาผู้อยู่ทุกวันนี่ล่ะ บ้านนั่นล่ะวัดนั่นล่ะ ที่มีที่อาตมา มีปัญหาที่จะกล่าวให้พี่น้องเฮาได้รับฟังวันนี้ คือบ้านห้วยทรายอำเภอคำสะอี ตอนนั้น ก็มีการ โลกของเฮาก็แข่งดีแข่งเด่นกัน ก็มีการ ตอนนั้นมีจอมพลสฤษดิ์ เป็นผู้ครองราชสมบัติ หมายถึงว่าเป็นผู้นำของประเทศชาติ เป็นนายก เป็นผู้บริหารประเทศชาติ บ้านเมืองก็เลย มีปัญหากันเกิดมา ต่างคนกับ มีลัทธิต่างกัน ผลสุดท้ายก็ ลัทธินั่นก็คือลัทธิ เป็นกล่าวไว้ เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ อาตมาก็ไปอยู่ในเขตนั่น ตอนนั้นนี่บ่มีตั้งแต่ญาติโยม ฝ่ายพระนี่ก็ เป็นหัว เอียงไปน้ำเขาก็มี เอียงไปหลายพอสมควรตอนนั้น ฝ่ายผู้ถือผ้ากาสาวพัส เอียงกันไป ในทางผิด เพื่อจะกู้บ้านกู้เมือง เพื่อที่อยากเป็นใหญ่เป็นตนเป็นตัว อยากมีอำนาจมหาศาล ในตอนนั้น บัดนี้ก็เลยอาตมาก็เลย อ่า ไปอยู่เขตนั้น พอดี ญาติโยมเขาก็นิมนต์ไป ออกจากบ้านห้วยทรายไป ใกล้สิเข้าพรรษาละตอนนั้น เขามี งาน อยากจะทำบุญอุทิศหา บิดามารดาของเขา ผู้ที่บังเกิดเก่า ไปล้มหายตายจากเขาก็เลยสิทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่วนกุศล ให้บิดามารดาของเขา เลยมาอาราธนานิมนต์อาตมาไป ไปตอนนั้นอาตมาก็อยู่น้ำกับกับหลวงพ่อสิงห์ทอง มีหลวงพ่อสิงห์ทององค์หนึ่ง หลวงพ่อสุภัทรองค์หนึ่งที่นั่น อยู่น้ำจิกัน สุภัทรที่ไปตกเครื่องบินตาย แต่ก็หลวงพ่อสิงห์ทองก็ผู้ที่ไปตกเครื่องบินตายนี่ละ ที่บ้านซุ่มพ้นเรา เนี่ยตอนนั้น แล้วก็มีหลวงพ่อเพี้ยนองค์หนึ่ง ที่จำจำได้ที่พระอยู่ร่วมกันประมาณจะ ที่สิบโกงอยู่ ที่นั่น พอดีก็เลยอาตมาก็เลย มานิมนต์แล้วก็หลวงพ่อทิ้งทองก็เลยท่านเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ หัวหน้าสงฆ์อยู่หันท่านก็เลยแต่งให้อาตมานี่ไป พอดีไปบ้านบ่า เป็นหลวงปู่ขาวของเราเนี่ยนะ ท่านเคยไปวิเวกภาวนาอยู่เขตนั้น เออท่านไปไปวิเวกอยู่แถวแถวนั้น แล้วก็ไปเฮ็ดวัดอยู่ใน ใกล้ๆบ้านบ่าเป็นผู้พระกูด อาตมาก็เลยไปพักอยู่ในสถานที่ท่านหลวงปู่ขาว นะครับไปทำพระละหญาติโยมหมายถึงว่าไป เขานิมนต์ไป ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาบิดามารดาของเขา ก็เลยญาติโยมก็เลยบอกว่า ขออาราธนานิมนต์ให้อยู่นานสักหน่อยเถอะว่าท่านใกล้ที่เขาพรรษาจังกลับว่าท่าน ไปญาติโยมได้ อ่า ตักบาตรหรือทำบุญอ่า อ่าแล้วก็มี เขาก็เลยขอนิมนต์ อาตมาพักอยู่ซะก่อนแต่ว่าวัดนั่นก็บ่มีพระ อาตมา หมู่บ้านนั่นก็พากัน ไปทำบุญในท่าน ตอน อ่าเย็นนี่ก็ไป อ่า ไป ทำวัดทุกวันทุกวัน ไปทำวัด